สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ไข่มุกคนสวยคนดีคนเดิมนะคะ อ่า ชมตัวเองแล้วหนึ่ง <laughs> ตอนนี้มุกอยู่กับรถมือสองสภาพสวยแบบกริบๆเลยนะคะ ก็คือ Mazda สาม รุ่น สองจุดศูนย์ เอส นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ไม่แค่ หนึ่งแสน นิดๆเท่านั้นเอง แต่ว่าเราจัดราคาให้พิเศษเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ย้ำอีกครั้ง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถสวยๆ สภาพแบบนางฟ้าแบบนี้นะคะ หรือคันที่สองนะคะ ลูกค้าแบบเอ๊ะคันนี้ปี สิบเก้า ลึกไปนะคะ มาดูปี ยี่สิบสอง ก็มีให้นะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ ซี นะคะ รุ่นเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นนี้โมเดลใหม่กว่านะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ไม่น้อยมากในแค่ สองหมื่น คือแบบน้อยอะค่ะ <laughs> เพราะว่ารถมันแค่ปีกว่าๆนะคะ ก็เป็นออปชันให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ เดี๋ยวมุกจะพาไปดูนะคะว่าสองคันนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็ได้มาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาพร้อมกับล้อแม็กใหญ่ๆ ไซส์ สิบแปด นิ้วคันนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ที่เปิดประตูนะคะ ก็เป็นแบบ Smart Keyless Entry แล้วเรียบร้อย ส่วนด้านในก็หรูหรามากๆนะคะ เพราะว่าพวกเราเก็บงานมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือล้างขัดเคลือบสีมาให้ข้างในบุหนังอย่างดี เบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็นขนาด แปดจุดแปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto สำหรับด้านหลังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย มีกล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน แล้วก็มีช่องใส่สัมภาระแบบกว้างขวางมากเลยนะคะ ลูกค้าใส่กระเป๋าเดินทางได้แบบจุใจมากๆเลยค่ะ สำหรับน้องเล็กคันนี้นะคะ รุ่น สองจุดศูนย์ ซี ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะคะ แล้วก็ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้ว พร้อมกับ กระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะคะ มีระบบแจ้งเตือนความปลอดภัยแบบจุด แจ้งเตือนจุดอับสายตาด้วยนะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ เป็นแบบ Smart Keyless Entry นะคะ เปิดประตูแบบแค่สัมผัสก็เปิดได้นะคะ แล้วก็สำหรับด้านในนะคะ รุ่นนี้ก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้า บันทึกตำแหน่งได้ถึง สี่ ตำแหน่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่รถ สอง ตำแหน่ง แล้วก็ที่รีโมทอีก สอง ตำแหน่งนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ รุ่นนี้ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังนะคะ ให้เรียบร้อยมีพนักพิงแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำแบบเรียบหรู ประตูก็เบาะหนังนิ่มๆมาให้นะคะ พร้อมเดิมด้ายแดงนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ รุ่นนี้ก็ให้เป็นกล้องมองหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังทั้งหมด สี่ จุดเหมือนกันกับรุ่น S เลยนะคะ แต่ว่าคันนี้ข้อดีก็คือไมล์น้อยมากๆนะคะ ไมล์แค่ สองหมื่น เองแล้ว ค่ะ แล้วก็ราคาสุดพิเศษมากๆเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาแบบ ถูกอะถูกแบบเหมือนเราซื้อมาด้าสองค่ะ แต่ว่าได้เป็นมาด้าสามปียี่สิบสองนะคะ ประหยัดไปเยอะมากๆ เพราะว่ามือหนึ่งคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเลยประหยัดไปเกือบ สี่แสน นะคะ ลูกค้าถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ท้ายที่สุดนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รถมือสองสภาพสวยๆนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ โทรหามุกได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า นะคะ ไว้โทรมานะคะ